สวัสดีเพื่อนๆชาว Diablo สี่ ทุกคนนะครับ ผมตูนจาก thatul Gaming นะครับ ตอนนี้เกม Diablo 4 นะครับ ก็เข้าสู่ Season สิบเอ็ด แล้วนะครับ Season of Divine Intervention นะครับ ก็ตอนนี้ผมเล่นมาประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้วนะ ก็เลยจะมาทำคลิปสรุปนะครับ กิจกรรมทั้งหมดนะที่เราต้องทำนะครับ ในเกม Diablo 4 Season สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างครับสำหรับผู้เล่นเกม เอ อาร์ พี จี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Diablo Path of Exile หรือว่า Titan Quest นะครับ เมาส์เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้งานหนักจริงๆสำหรับผมนะครับ เลือกใช้ Logitech จี สี่ศูนย์สาม Hero ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์มีสายนะ คุณจะได้เซ็นเซอร์ที่แม่นยำนะครับ รวมถึงสวิตช์ที่แข็งแรงมากๆนะครับ และนอกจากนี้ยังสามารถ setting macro ได้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะต้องการ spam skill รัวๆนะครับ สามารถเซตได้นะครับ ผ่านโปรแกรมของ Logitech นั่นเอง และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเพิ่งทราบเนี่ยก็คือเรื่องอะไหล่ของมันนะครับ คือต้องบอกว่าอะไหล่มันหาง่ายแล้วก็ราคาไม่สูงนะครับ และสามารถเปลี่ยนเองได้เนี่ยแทบทุกส่วนเลยนะครับ โดยที่แบบไม่ต้องแบบจัดการเยอะๆ ไม่ต้องบัดกรีอะไรนะครับ แค่ขันน็อตแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าสนใจเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถดูได้ที่ตะกร้าเลยครับ Season สิบเอ็ด นี้นะครับ หรือว่า Season of Divine Intervention นี้นะครับ ก็จะเป็น season ที่ประมาณว่า Lesser Evil นะครับ หรือว่า Andariel Duriel Asmodeus แล้วก็ Belial นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่า Evil ที่เป็นรองตัว Diablo Baal Mephisto นะครับ ซึ่งใน season นี้นะครับ เราก็จะต้องรับบทนะครับ มาช่วยกันยับยั้งนะครับ ในการบุกของ Lesser Evil ทั้ง สี่ ตนนี้นะครับ เริ่ม quest นะครับของตัว season นี้นะครับ เราก็จะทำ quest สีเขียวไปเรื่อยๆนะ เมื่อเราทำ quest สีเขียวเนี่ยจนจบตัวเนื้อเรื่องแล้วนะครับ มันก็จะมี warp นะครับ ซึ่ง warp ตัวนี้นะครับจะอยู่ในเมืองหลวงนะครับของแต่ละเขตนะครับ แล้วก็จะอยู่ในจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น World Boss นะครับใน The Pit หรือว่าใน Under Kuras อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมีทางเข้าไปสู่ที่เรียกว่า Heavenly Forge นะครับ ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมนะครับของ season นี้นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะ ซึ่งใน season นี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ season อื่นๆนะครับ ก็คือจะมีการเก็บ อี เอ็กซ์ พี จากการทำกิจกรรมต่างๆนะครับใน season นี้นะ แล้วก็เราก็จะเอาแต้มตัวเนี้ยมาสะสมในบอร์ดนะครับ แล้วก็เราสามารถมาเก็บ ไอเทมต่างๆได้นะครับ จากในบอร์ดนะ ก็ตัวบอร์ดของ season นี้นะครับ จะเข้ามาคุยกับตัวเฮเรียลตัวนี้นะครับ เข้าไปแล้วนะครับ กด Divine Favor นะครับ ปุ๊บ เราก็จะเห็นแถบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แถบ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็คือเวลาที่เราทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นการสะสม อี เอ็กซ์ พี ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สะสมให้ครบ อ่า ยี่สิบ rank เนาะ แล้วก็เราก็จะได้ reward ต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะมีขั้นต่างๆตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งขั้นพวกเนี้ยมันจะเป็นการเปิดสล็อตนะครับ ของตัวพลังพิเศษของตัว season นี้นะครับ ก็อย่าลืมมารับกันนะครับงั้นเราจะไม่ได้พลังพิเศษของตัว season นี้นะ และไอเทมนะครับสุดท้ายที่เราอยากได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นในส่วนของอ่าหินสีม่วงเนาะเพื่อเอามาทำตัวไอเทม mythic นั่นเอง ถัดมานะครับก็คือเป็นพลังพิเศษนะครับของตัว season นี้นะ ซึ่งพลังพิเศษตัวเนี้ยเราจะเรียกว่า Divine Gift นะครับ ซึ่ง Divine Gift นะครับเราก็จะเห็นนะว่ามันจะมีทั้งหมด แปด สล็อตนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นตัว Lesser Evil นะครับทั้ง สี่ ตัวนะตัวนี้ Andariel นะครับ Asmodeus นะครับ Belial นะครับ แล้วก็ Duriel นะครับ ซึ่ง แต่ละ ตัวนะครับมันก็จะมีตัว Divine Gift นะครับ สอง อันนะครับ ซึ่ง Divine Gift แต่ละอันนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมี Reward นะครับ เมื่อเราเอามาใส่นะครับ ไม่ว่าจะช่องไหนนะ ก็จะมี Reward ที่มันอยู่แถวบนสุดก่อนนะ ตัว Reward เนี่ยก็คือรางวัลที่เราจะได้นะ ผมยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็ของอ่า Essence of Light ตัวเนี้ย Reward ของมันเนี่ยก็คือ sometime gain อ่า extra upgrade in pit นะครับ ก็คืออ่าเราจะมีโอกาสนะครับได้การอัปเกรดตัวยิปของเรานะครับในใน The Pit นะครับมากขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันจะมีรางวัลนะครับตามสล็อตของมันอีกนะครับ คือสล็อตของแต่ละตัวเนี่ยมันจะแบ่งเป็นอ่าผมจะเรียกว่าขอบนอกกับขอบในนะครับ ขอบนอกเนี่ยก็คือตัว Corrupt นะครับ ส่วนขอบในเนี่ยจะเรียกว่า Purify นะครับ ซึ่งเวลาที่เราเอา Divine Gift เนี่ยไปใส่ในแต่ละช่องนะ เราก็ต้องดูนะ ถ้าเราเอา Divine Gift ตัวไหนเนี่ยไปใส่ในช่อง Purify เราก็ต้องดูว่า ตัว Purify เนี่ยมันให้อะไรกับเรานะครับ แล้วก็ถ้าเราไปใส่ในช่อง Corrupt นะครับ เราก็ต้องดูว่าตัวช่อง Corrupt เนี่ยมันส่งผลอะไรกับตัวละครเรานะครับ ซึ่งตัว Purify เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการ buff ให้กับเรานะครับ แต่ว่าตัว Corrupt เนี่ยมันจะเป็นการ debuff เรานั่นเอง ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องเลือกดีๆนะว่าเราจะเลือกอ่าอันไหนไปใส่ในช่องไหนนะครับ คือของแต่ละตัวเนี่ยมันจะสามารถสลับกันได้นะครับ สองตัวสลับไปมาได้นั่นเอง ซึ่งตัว Divine Gift เนี่ยต้องบอกว่ามันสามารถอัปเกรดได้นะ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า rank ด้วยกันนะครับอย่างกับตัวนี้ผมอัปเกรดไปแล้วนะครับ เป็น rank สองแล้วนะ ใกล้จะขึ้น rank สามแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าซีซั่นนี้นะครับเป็นซีซั่นที่น่าสนใจนะ เพราะว่าการอัปเกรด Divine Gift เนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับใน ในแต่ละกิจกรรมนั่นเองนะครับของของใน map Sanctuary นะไม่ว่าจะเป็น Helltide นะครับไม่ว่าจะเป็น Undercity Kurast นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ The Pit อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเราจำเป็นที่ต้องไปลงกิจกรรมพวกนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะอัปเกรดตัว Divine Gift นั่นเองนะครับ อย่างเช่นอัปเกรดตัวของ Andariel เนี่ยเราจำเป็นต้องไปลง Undercity นะครับใน Kurast นั่นเองนะครับ ถ้าจะเก็บของตัว Duriel นะครับ ก็จะต้องไปทำกิจกรรมนะครับในตัว Helltide นะครับ ซึ่งตัว Duriel นะครับ มันจะมาแทน Blood Maiden นะครับไอตัวที่เราต้องไปเปิดเสา สาม จุดนะครับ แล้วก็เสกออกมานั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นการอัปเกรด Duriel นะครับ Andariel เป็น Kurast ไปแล้วนะครับ แล้วก็ ตัว Duriel จะเป็น Helltide แล้วก็ถ้า เป็นเบไลนะครับ ก็จะไปอยู่ใน The Pit นะครับ ทุกๆครั้งที่เราลง The Pit นะครับ ตอนที่ไปตีบอส ตอนนี้เบไลก็จะมาเป็นบอสแทนแล้วนะครับ แล้วเราก็จะสามารถ อัปเกรดตัว Divine Gift ของเบไลได้นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับของ Asmodeus นะ Asmodeus เนี่ยก็จะมี map นะครับพิเศษออกมาเพิ่มเติมนะครับ อยู่ตรงอ่าตรงนี้นะครับ ตรงซาบินเซตตรงนี้นะ นี่ map นี้ คือถ้าเข้าไปข้างในนะครับ มันจะมีเสานะครับให้เลือกนะ ซึ่งแต่ละเสาเนี่ยก็จะสามารถเสกตัว Asmodeus ออกมาได้นะครับ เมื่อเราโจมตีเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ไอเทมนะครับสำหรับการอัปเกรดนะครับของตัว Asmodeus นั่นเอง และนอกจากนี้นะครับตัว Asmodeus เนี่ยก็จะสุ่มเกิดเป็น World Boss ด้วยนะครับ ก็คือ World Boss ตัวปกติเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปตีได้เช่นกันนะครับ ก็จะได้ไอเทมอัปเกรดด้วยเช่นกันนะครับ และนอกจากนี้นะครับ เวลาที่เราไปตีพวกบอสต่างๆนะ เราจะได้ไอเทมนะครับต่างๆ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็น Corrupt Horn นะครับ of Duriel มีอ่า Crown of Andariel นะครับ มีลิ้นของ Asmodeus นะ มีลูกตาของเบลายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งไอเทมพวกนี้นะครับ เราสามารถเอาไปเปิดกล่องนะครับ คือ ห้า ชิ้นสามารถไปเปิดกล่องได้นะครับ ซึ่งจะมี สาม ตัวนะครับที่เอามาเปิดนะครับ ตรงที่ Asmodeus ตรงนี้นะครับ ตรงซาบิเซตนะ เดี๋ยวผมเดินไปให้ดูแล้วกัน คือเมื่อฆ่า Asmodeus เสร็จนะครับ มันจะมีกล่องขึ้นมา เราสามารถเอาไอเทมเนี่ยห้าชิ้นนะครับ ไปเปิดกล่องแล้วเราก็จะ drop ของนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวตัว Asmodeus เองเนี่ยสามารถเปิดกล่องของ Asmodeus ได้เนี่ย ตัวที่มันเกิดเป็น World Boss อ่ะ มันถึงจะมีกล่องของ Asmodeus ออกมานะ แล้วเราถึงจะเอาตัว ลิ้นนะครับ ลิ้นตัวเนี้ยไปแลกนะครับ เป็นไอเทมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของตัวนี้ก่อน ที่อยู่ของ Asmodeus นะครับ เพื่อที่จะทำกิจกรรมแล้วก็อัปเกรด Divine ของ Asmodeus นะ ตรงเนี้ยปกติแล้วมันจะมีคนมาฆ่าเรื่อยๆนะครับ เราสามารถมาแจมกับเขาได้เรื่อยๆนะ หรือว่าเราจะ กดเองก็ได้นะครับ เนี่ย มันมักจะมีคนมาฆ่าเสมอนะครับ ตรงนี้สามารถเก็บเลเวลได้เช่นกันนะครับ โอเค เมื่อตายแล้วนะครับ มันจะมีกล่องขึ้นมานะครับ นี่เป็นกล่องนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเปิด มันจะมีอันนึงเป็น summon นะ คือคือเรียกออกมานะ แล้วอีกอันนึงอ่ะเป็นกล่อง ก็คือใช้ Corrupt Cloud ใช้อ่า Corrupt Eye นะครับ ตัวนี้เปิดมาเพื่อให้ได้ของนะ ซึ่งใช้ ห้า อันนะ ซึ่งตอนนี้ผมมีอันเดียวอยู่นะครับ ก็เลยยังเปิดไม่ได้นะครับ ก็สามตัวมาเปิดกล่องตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไอ้ตัวลิ้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยตัวลิ้นตัวเนี้ย มันจะเปิดก็ต่อเมื่อเราฆ่า World Boss นะครับ ถ้า World Boss เนี่ยเป็น Asmodeus นะ เราก็จะเมื่อฆ่าได้เนี่ยมันจะมีกล่องออกมา แล้วเราก็ไปเปิดจากกล่องตรงนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ กิจกรรมนะครับก็คือ ถ้าอยากอัพตัวของ Andariel ก็ให้ไปที่ Kurast City นะครับ ถ้าเป็นของ Duriel ก็ให้ไป Helltide นะครับ แล้วก็เสก Duriel ออกมา ถ้าเป็น Asmodeus ก็มาตีตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเบไลก็ไปลง The Pit นั่นเอง แล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งนะครับที่มาในซีซั่นนี้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าระบบนี้มันจะอยู่ในซีซั่นถัดไปเรื่อยๆหรือเปล่านะ นั่นก็คือการ Sanctify นะครับ หรือว่าการเขาเรียกว่าอัปเกรด ตัวไอเทมของเรานะครับ ในขั้นสุดท้ายนะครับ ก็คือเมื่อเรามาตรง Heavenly Forge ตรงนี้นะครับ มันจะมีแท่นตี Heavenly Forge ตรงนี้อยู่นะ ซึ่ง Heavenly Forge ตัวนี้ก็คือถ้าสมมุติเราเอาไอเทมของเราเนี่ยมาใส่นะ แล้วก็กด Sanctify Sanctify เนี่ยมันจะมีโอกาสที่ ให้อัปเกรดอะไรบางอย่างเนี่ยกับไอเทมของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอตัว Affix เพิ่มขึ้นนะครับ มีตัว Quality เพิ่มขึ้นนะครับ หรือที่ดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือมีตัว Aspect เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีนะ คือบางทีมันไปเปลี่ยนตัว Affix ของเราเนี่ยที่มันดีอยู่แล้วให้กลายเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับ ซึ่งการทำ Sanctify เนี่ยมันจะเป็นการ มาทำไอเทมเนี่ยในขั้นสุดท้ายเลยนะ เพราะว่าไอเทมที่ Sanctify แล้วจะไม่สามารถทำอะไรได้อีกเลยนะครับ เจาะรูไม่ได้ เปลี่ยน Aspect ไม่ได้ ตีบวกเพิ่มไม่ได้ Temper เพิ่มไม่ได้นะครับ ดังนั้นต้องเป็นการทำครั้งสุดท้ายเท่านั้นนะครับสำหรับไอเทมตัวนั้นน่ะ คือมาทำ Sanctify แล้วทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกไปนะครับสำหรับเรื่องในการอัปเกรดไอเทมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าคร่าวๆก็คือเป็นการเพิ่ม buff ให้กับไอเทมนะครับ ซึ่งต้องทำในขั้นสุดท้ายเท่านั้นนะครับ เมื่อ Sanctify ไปแล้วไม่สามารถทำอะไรกับไอเทมนั้นได้อีกเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น Quest Season นะครับ Quest Season ของตัวซีซั่นนี้ก็จะค่อนข้างแปลกจากเดิมนิดเล็กน้อยนะครับ การเข้า Quest Season นะครับ ก็กด Tab นะครับ เพื่อเปิดแผนที่เนาะแล้วก็กด U นะครับ ก็จะมี Quest Season ขึ้นมานะ ก็เหมือนกับซีซั่นอื่นๆนะครับ ก็คือเราก็จะต้องทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่เขาให้ทำเนี่ย เมื่อทำครบแล้วเราก็สามารถไปขั้นถัดไปได้ แต่ของซีซั่นนี้นะครับ จะเปลี่ยนไปจากเดิมนิดนึงนะ ก็คือเมื่อคุณทำแต่ละขั้นนะครับ จนครบทุกอันแล้วนะ เราจำเป็นที่ต้องไปตี dungeon boss นะครับ ซึ่งเราสามารถดูตรงนี้ได้นะ มันก็จะบอกว่า ในแต่ละขั้นเนี่ยให้เราไปตี dungeon ตัวไหนนะครับ ก็มันก็จะเป็นตัวสีทองทองตัวนี้นะครับ ของแต่ละ dungeon นะ มันก็จะบอกอยู่นะว่า ใช้สำหรับในการเลื่อนขั้นนะครับของตัว Season Quest นะครับ ในขั้นไหนนะครับ ซึ่งรางวัลนะครับของตัว season นี้ก็ค่อนข้าง เปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งในขั้นแรกๆเนี่ยเราจะได้ในส่วนของ skill point มาด้วยนะครับ คือตอนนี้เขาตัดระบบไอตัวเสา Lilith ไปแล้วนะครับ เราจะไม่ได้ skill point เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ skill point ที่เราขาดไปเนี่ยก็คือจะได้มาจากการทำตัว season board ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็มี skill point นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Paragon Point ด้วยนะครับ แล้วก็ รางวัลสุดท้ายที่เราอยากได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นกล่องสุ่มของม่วงนะ มีเพชรม่วงนะครับ มีฉายานะครับ มีป้ายชื่อนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นนกนะครับได้เป็นนกน้ำแข็งนะ อันนี้ผมยังไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นตัวรูปร่างแบบไหนนะ ก็ในส่วนนี้นะครับก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แล้วก็ทำได้ทุกคนนะครับ ค่อยๆอ่าน quest ดูนะว่าเขาให้ทำอะไรนะครับแล้วตรงไหน quest ไหนไม่เข้าใจเนี่ยจริงๆแล้วไปถามเพื่อนในกลุ่มก็ได้นะครับ เพื่อนในกลุ่มมีคนตอบอยู่แล้วนะครับ ว่าแต่ละ quest เนี่ยเขาให้ไปทำอะไรบ้างนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ Reliquary นะครับ หรือว่าในส่วนของอ่า Battle Pass นั่นเองนะครับสำหรับ Battle Pass เนี่ยก็มีเหมือนเดิมนะครับ ก็มีประตูสี่บานนะครับ มีบานฟรีนะครับ ก็คือสามารถทำได้ทุกคนนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ และเมื่อทำตัวของฟรีได้ครบนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของแพลตินัมนะครับ มาถึง สองร้อย ด้วยกันนะครับ ก็แล้วก็จะมีในส่วนของชุดนะครับที่เป็นชุดแบบอ่ามีเอฟเฟกนะครับ ก็แต่ว่าจะได้แค่ชิ้นเดียวนะ ถ้าคุณไม่ไม่ไม่ได้ซื้อ Battle Pass นะครับ แล้วก็ Battle Pass นะครับ ก็มีที่แบบเสียเงินนะครับ แบบพรีเมียมเนี่ยซึ่งสามารถเลือกเปิดได้นะครับว่าจะเลือกเปิดช่องไหนนะครับ แล้วก็สามารถซื้อเป็นแพ็คได้นะครับ ซื้อเป็นแพ็คถูกกว่านะครับ แค่ หนึ่งพันแพลตินัมเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าแบบว่าต้องการจะได้ชุดจนครบชุดจริง ๆ นะครับ ก็ควรจะซื้อเป็นแบบพรีเมียมที่เป็นแบบแพ็คนะครับ มันจะราคาถูกกว่าเปิดทีละบานเนาะ ก็แต่ละบานนะครับก็จะเหมือนกับตัว season ก่อนๆนะครับ ก็จะมีบานที่เป็นอาวุธนะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของชุดนะครับ ในส่วนของขานะครับ ที่เป็นชุดที่มีเอฟเฟกต์เนาะ จะมีในส่วนของ beast นะครับ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็จะเป็นสัตว์ขี่นั่นเองนะครับ ก็จะมีแมว แล้วก็จะมีม้านะครับ แล้วก็ อ่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็น่ารักนะครับ เป็น น้องหมานะครับ แล้วก็ถ้าเปิดจนครบเนี่ยก็จะได้ชุดที่มีเอฟเฟกต์นะครับ และสุดท้ายนะครับ armor นะครับ armor เนี่ยก็จะเป็นเซตนะครับของแต่ละอาชีพนะครับ ก็ถ้าเปิดจนครบก็จะได้เซตในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นชุดที่มีเอฟเฟกต์นั่นเอง และสุดท้ายนะครับสำหรับคนรวยมากๆจริงๆนะครับ ก็มี Deluxe นะครับ Battle Pass นะครับ ซึ่ง Deluxe Battle Pass นะครับ ก็ จะมีส่วนที่เพิ่มเติมก็คืออ่าจะเปิดประตูทุกบานเนาะตัวนี้ สองพันแปดร้อย แพลตินัมนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติซื้อแค่ Battle Pass เฉยๆก็พันแพลตินัมนะ ราคามันต่างกันอยู่นะ พันแปดร้อย เลยนะ ซึ่งสิ่งที่ต่างกันก็คือสุดๆก็คือปีกนะครับ คือถ้าซื้อไม่ซื้อ Deluxe จะไม่ได้ปีกนะครับ แล้วก็ จะได้ชุดนะครับ ครบชุดเลยตั้งแต่แรกเลยนะครับ ไม่ต้องไปไล่ทำ quest ตรงนี้ให้ครบนะครับ ก็จะได้เลย แล้วก็จะมีน้องหมามีปีกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้นะ ซึ่งผมขอเป็นแบบพรีเมียมก็พอนะครับ ไม่เอา Deluxe แล้วนะครับ โอเคครับ ก็รีวิวกิจกรรมทั้งหมดนะครับใน Season สิบเอ็ด ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับในเรื่องส่วนที่เปลี่ยนไปอื่นนะ เช่นระบบ การคิดการป้องกันนะครับ แล้วก็ระบบการ craft item ต่างๆนะครับ ก็ยังไงติดตามกันได้นะครับ แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นยังไงกับ season นี้นะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับ ในช่องคอมเมนต์นะ แล้วก็ถ้าคุณถูกใจคลิปของผมนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel ผมด้วยครับ ผมก็มีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยพูดคุยกับคุณเรื่อยๆครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาแผ่นรองข้อมือนะครับ ที่นิ่มๆนะ ตอนนี้ผมใช้ของ Lunigo Ergo นะครับ เป็นยี่ห้อเดียวกับเตียงนอนที่ผมใช้อยู่นะ ก็ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็น Memory Foam นะครับ แล้วก็ตัวผ้าที่บุข้างนอกนะครับ ก็แบบลื่นแล้วก็เรียบเนียนมากนะ สำหรับโฟม Memory Foam นะครับ ก็คืนตัวได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็นุ่มมากๆเลย ก็ถ้าสนใจนะครับ สามารถดูได้ที่ตะกร้าเลยนะครับ